สาเหตุจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มี2สาเหตุ แต่สาเหตุหนึ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ มันเหมือนกับเป็นไดนามิกหรือเป็นพลวัตก็คือเป็นสาเหตุทางธรรมชาติ ก็ได้แก่คือเรื่องปริมาณน้ำฝน จะเห็นได้ว่าการเกิดดินถล่มเนี่ยมักจะเกิดในช่วงที่มีปริมาณน้ำฝนเยอะ ก็คือในช่วงที่ฝนตกหนักๆมากๆ สภาพดินกับสภาพหินมีการอ่อนตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้ตัวดินกับหินมีความอ่อนตัวมากๆ ก็จะเลื่อนไหลลงมาจากที่สูงสู่ที่ต่ำนะคะแต่ถ้ากรณีเป็นจะเกิดมากที่สุดก็คือกรณีที่ในพื้นที่ที่มีหินแกรนิต นะคะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณที่ไม่มีต้นไม้ปกคลุม อันนั้นจะเกิดได้ง่ายเลยนะคะ ธรรมชาติอีกจุดหนึ่งก็คือกรณีที่มีพื้นที่เอียงเยอะๆ แล้วก็ไม่ค่อยมีต้นไม้ปกคลุมอันนี้ต้องระวังนะคะสาเหตุตามธรรมชาติ อีกปัจจัยหนึ่งที่เกี่ยวข้องก็คือ เป็นสภาพความแข็งแรงของตัวดินและหิน ที่อยู่ในภูมิภาคนั้นจะเห็นได้ว่าแถบภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราเนี่ยจะไม่ค่อยเกิดเลยหรือแทบจะไม่เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็เนื่องจากว่าบริเวณหินที่อยู่ในพื้นที่นั้นเป็นหินทราย อีกส่วนหนึ่งก็คือเกี่ยวข้องกับทางด้านเกี่ยวกับสภาพ การเกิดฤดูกาลจะเห็นว่าถ้าเป็นฤดูหนาวฤดูร้อนเนี่ย ซึ่งมีเกิดฝนตกแทบจะไม่เกิดหรือเกิดน้อยมากเนี่ย จะไม่เกิดดินถล่ม อย่างเช่นบางพื้นที่ที่ปัจจุบันนี้ที่ภาคใต้เห็นไหมฮะเป็นฤดูกาลที่ฝนตกหนักมากๆ แต่สาเหตุที่เกิดจากมนุษย์กระทำก็คือการใช้ที่ดินก็คือเราไปตัดต้นไม้ทำลายป่า คือจริงๆแล้วต้นไม้เนี่ยเป็นตัวช่วยในเรื่องของรากไม้ ช่วยเสริมในเรื่องที่ว่าทำให้ดินกับหินแข็งแรงขึ้น มันก็คือเอารากไม้เนี่ยเข้าไปช่วย บางขณะเนี่ยต้องดูเหมือนกันว่าต้นไม้บางชนิดเนี่ยก็รากไม้ก็ไม่แข็งแรง เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะเอาต้นไม้มาช่วยเนี่ยก็ต้องมาพิจารณาว่าเอาต้นไม้เสริมไปเนี่ยต้นไม้ชนิดไหน ที่จะมีรากไม้ที่แข็งแรงที่ช่วยยึดเหนี่ยวตัวดิน ให้อยู่กับที่ได้ จริงๆแล้วเนี่ย เราคงจะป้องกันไม่เกิดไม่ได้แล้วแหละเพราะมันเกิดแล้วใช่ไหมฮะแต่เราไม่ทราบว่าจะเกิดซ้ำไหมนะฮะเพราะฉะนั้นจุดที่เราต้องทำก็คือการเฝ้าระวังหน่วยงานราชการโดยเฉพาะกรมอุตุนิยมวิทยาคงต้องติดตามสภาพอากาศให้กับประชาชนนะว่าตอนนี้เนี่ยจะมีฝนตกหนักอีกไหม นะส่วนประชาชนเนี่ย จากการที่ว่าติดตามข่าวสารจากหน่วยงานรัฐแล้วเนี่ย ประชาชนทุกท่านก็ต้องเตรียมพร้อมก็คือว่าเตรียมพื้นที่เตรียมสิ่งของนะคะจริงๆแล้วเนี่ยภัยพิบัติที่เราต้องป้องกันอันดับที่หนึ่งก็คือเราจะต้องไม่ให้เกิดการสูญเสียชีวิต เพราะจริงๆแล้วชีวิตของคนเรามีค่ามากที่สุดนะคะเราไม่สามารถที่นับเป็นมูลค่าว่าเป็นกี่บาทหรือเป็นเท่าไหร่ได้นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องป้องกันไม่ให้เกิดสูญเสียมากที่สุดก็คือชีวิตของประชาชน